ก่อนรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายไป stream ที่ Facebook Gaming เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู live stream เกม Rust หรือว่าเกมอื่นเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ทาง Facebook Gaming นะครับ Yik Aloha CH นะครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยโอเคนะครับไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมใน Rust Update ของเดือนมิถุนายนนะครับมีชื่อว่า The Combat Update นะครับผม วันนี้ทางตัวเกม Rust เนี่ยก็ได้ปล่อยการอัปเดตระบบการ play ในเกม Rust มาแล้วนะครับผมการใช้งานอาวุธในเกม Rust เนี่ยถูกพัฒนาไว้เมื่อเกือบ 7 ปีที่แล้วนะครับผมและก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนามาเลยนะปัจจุบันก่อนอัปเดตอันนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าหมายถึงอัปเดตเกี่ยวกับระบบ combat ต่างๆแบบจริงจังเนี่ย ยังไม่มีเลยนะครับผมในระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยมาแล้วใน The Combat Update นะครับผมตัวเกม Rust ก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับไปในทางที่ <laughs> ไม่รู้สินะหลายๆคนอาจจะชอบหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับอย่างเช่นเสียงปืนที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม Rust เนี่ยก็ได้หายไปแล้วรวมถึงเป้ากลางจอที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมบางคนก็อาจจะชอบนะครับมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเลยนะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน The Combat Update เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลย และใน The Combat Update เนี่ยที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นอัปเดตแรกก็เป็นระบบ Recoil นะครับคือปืนทั้งหมดที่เป็นปืน automatic เนี่ย Recoil จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AKLR หรือว่า M249 รวมถึงปืนใหม่ด้วย LMG เนี่ยก็ได้ถูกอัปเดตมาเปลี่ยน Recoil เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำคลิปNew Recoil ไปเนี่ยไอตัวปืนใหม่อ่ะยังเป็นRecoil ที่ยิงง่ายมากๆเลยนะครับตอนนี้ทางตัวเกมได้อัปเดต patch แก้ไขมาแล้วนะครับผม ก็คือยิงยากขึ้นแต่ก็ฝึกฝนน่ะก็จะยิงได้เองนะครับผมระบบ recoil ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย ที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับทุกคนเขาได้ให้บทความไว้ว่าคือระบบ recoil แบบเก่าเนี่ยบางคนก็ชอบนะครับชอบมากๆเลยส่วนบางคนก็จะเกลียดเลยนะครับเพราะว่าเกม Rust เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝนนะครับสำหรับการยิงปืนต่างๆอันนี้เราพูดถึงคนที่เขาฝึกจริงๆนะครับผมก็จะเข้าใจเลยว่าการฝึกเนี่ยมันก็มีผลและก็มีระดับความสามารถของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมแทบจะยิง AK ไม่ได้เลยนะครับผมไม่เอา AK เลย MP5 ผมก็ไม่เอาเลยใช่ไหม แล้วเราก็ได้ฝึกฝนได้เล่นไปเรื่อยๆนะครับหลายๆพันชั่วโมงเข้าเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ชำนาญปืนนั้นขึ้นแล้วก็ใช้มันบ่อยขึ้น จนเราคุ้นเคยไปกับมันนะครับผม อันนี้แหละมันเป็นข้อดีของ patch เก่าก็คือคนที่เล่นนานๆ หรือว่าฝึกฝนไปนานๆเนี่ยเขาก็จะเก่งขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มาใหม่ๆเนี่ยก็จะถูกคนเก่าๆเนี่ยยิงตายเอาเป็นว่าเล่นเลย และทำให้เขาเกลียดการยิงปืนของเกม Rust นะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มสิ เป็นการเปลี่ยน recoil ทั้งหมดของเกมมานะครับ เพื่อให้มัน balance กันนะครับ ระหว่างผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่ อัปเดตต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ View Model นั่นเองนะครับผมมุมกล้องต่างๆนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆในเกม Rust เนี่ยก็ได้ถูกอัปเกรดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีความ smooth ขึ้นความสมจริงขึ้นนะครับผมบางคนเนี่ยถ้าเกิดเล่นใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะครับเหมือนผมเนี่ยช่วงแรกๆที่ลองมาเล่นในตัวCombat Update เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเวียนหัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยมุมกล้องมันจะ ขยับนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับแต่พอเล่นไปนานๆเนี่ยก็จะชินไปเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำมาเพื่อความสมจริงต่างๆเลยนะครับ อัปเดตต่อมานะครับผมก็คือ Hit Punch and Directional Marker นะครับผมหรือทิศทางที่เราถูก ยิงนั่นเองนะครับผมในตัวเกม patch เก่าๆเนี่ยเวลาเราถูกยิงเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราถูกยิงมาจากทิศไหนนะครับผมในตัว Combat Update ครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มตัว Directional Marker มาแล้วนะครับ สมมติว่าถูกยิงทางขวาเนี่ยมันก็จะขึ้น marker อยู่ทางขวานะครับทำให้เรารู้ตำแหน่งหรือว่าทิศทางที่เราถูกกระสุนได้นะครับผม ในที่สุด Rust ก็มีปืนใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับปืน LMG นะครับผมเป็นปืนที่คล้ายๆกับ M249 นะครับผมแต่ว่า กระสุนเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็ระยะการยิงเนี่ยสั้นกว่า M249 นะครับผมปืนนี้สามารถ craft ได้นะครับโดยใช้โต๊ะ 3 ในการ craft นะครับส่วนวัสดุที่ต้องใช้ในการ craft เนี่ยก็จะมีเหล็ก high 30 นะครับผมแล้วก็ body rifle 1อันนะครับสปริง 2 เกียร์ 3 อันนั้นคือตอนที่เพิ่งอัปเดตมา แต่ว่า patch ที่เขาแก้ไขเนี่ยจะเปลี่ยนเหล็ก high เป็น 60 นะครับผมสามารถ craft ปืนLMG ได้นะครับ ปืนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ผมเนี่ยจะเป็นลูกรักปืนใหม่ผมแน่ๆเลยนะครับผมปืน LMG เนี่ยคล้ายๆ M249 มากๆเลย เพียงแค่กระสุนมันน้อยกว่า แล้วก็ระยะการยิงสั้นกว่านะครับผมแต่ถือเป็นปืนที่เอาไว้ยิงฮอ แล้วก็กันบ้านได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับปืนนี้ใส่เก็บเสียงด้วยเนี่ยโห OP จะจัดเลยนะครับ รถถังอย่างเดียวเนี่ยมันคงยากไม่พอสำหรับลันไซนะครับผมลันไซ AI เนี่ยเขาก็ได้เพิ่ม AI เข้ามาใน ตึกกลางของเมืองลันไซแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตามชั้นต่างๆใน ห้องการ์ดแดงนั่นเองก่อนที่เราจะขึ้นไปด่านฟ้านะครับผมจะมีบอทฟ้าเนี่ยคอยเฝ้าอยู่นะครับทำให้เราเนี่ยจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อกับมันอีกแล้วนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> จะใส่บอทฟ้าเข้าไปทำไมเนาะรถถังกับคนเนี่ยมันยังยากไม่พอเหรอมันต้องมีบอทฟ้าเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาใน อัปเดตของเดือนนี้นะครับผม และอัปเดตต่อมาเนี่ยก็คือแม็กเสริมนะครับผมในที่สุด Rust ก็มีแม็กเสริมแล้วนะครับแม็กเสริมนี้ก็จะช่วยบวกจำนวนกระสุนเพิ่มขึ้นจาก magazine เดิมเนี่ย 25% โอเคนะครับผมสิ่งที่อัปเดตต่อมาเนี่ยที่ผมและสายโซโล่น่าจะชื่นชอบนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยคิดไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ แล้วมันก็มีจริงๆนะครับสำหรับ Mixing Table ที่สามารถ craft กระสุนได้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าRust เนี่ยมันน่าจะมีโต๊ะ craft กระสุนนะครับก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ในโต๊ะ mix นะครับผม Mixing Table ตอนนี้สามารถ craft กระสุนได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกระสุนทองหรือว่ากระสุนเล็กนะครับแต่พวกกระสุนดำหรือกระสุนไฟเนี่ยยังไม่สามารถ craft ได้นะตอนนี้นะครับอนาคตเนี่ยผมว่า Mixing Table เนี่ยน่าจะ craft ได้เกือบทั้งหมดเลยนะที่เป็นสิ่งจำเป็นพวกยากระสุนอะไรแบบนี้นะครับผมที่เพิ่มเข้ามา บอกเลยว่าอันนี้สายโซโล่ชื่นชอบแน่นอนนะครับ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นกันนะครับผม และนี่ก็เป็นอัปเดตหลักๆของ patch ในเดือนมิถุนายนนะครับ มันยังมีอัปเดตย่อยๆอีกบ้างนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ลองใช้หรือว่าลองศึกษาดูก็คือ Graffiti นะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องศึกษาก็รู้นะครับ ก็คือการ paint กำแพงนั่นเองนะครับผม คือเราจะต้องเติมเงินซื้อแพ็ค Graffiti pack ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถใช้สเปรย์ที่เรา craft ได้เนี่ยไป paint ที่กำแพงได้นะครับผม ก็ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผม ใครอยาก จะซื้อมา paint เนี่ยก็จัดเลยนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะฮะ แล้วอีกอัปเดตหนึ่งที่ผมสนใจมากๆเลยนะครับผมในเดือนนี้ก็คือ h a p i s Update นะครับผม เมืองฮาปิสเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้ลองไปเล่นดูนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยลองไปเล่นดูนะฮะ แล้วก็จะอาจจะทำคลิปให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ h a p i s Update นะครับผม โอเคนะครับผมไว้เจอกันใน Rust อัปเดตครั้งหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากอ่านบทความเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็มีบทความอ่านแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับอัปเดตของ The Combat Update นะครับผม โอเคทุกคนไว้เจอกัน บ๊ายบายครับผม
What goes around comes back around. You should never have to make excuses.